สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเราสามคนหนึ่งค่ะ
จิ๊บค่ะ
โบค่
ใน
ใน
ะ
รายการผู้หญิงดู
รายการผู้หญิงดูได้ผู้ชายแอบดู
ก็รายการของเรานะคะ เป็นรายการที่รวบรวมเคล็ดลับความสวยความงามของเหล่าบรรดาคุณผู้หญิงเอาไว้
ใช่แล้วก็คุณผู้ชายสามารถนำเคล็ดลับเก๋ๆของในรายการเราเนี่ยไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วย
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็สามารถนำไปบอกคนที่บ้านก็ได้นะคะ ทั้งคุณแม่หรือว่าน้องสาวแล้วก็ที่สำคัญกิ๊กกิ๊กอ่
โอ้โห
ใช่
า
ค่ะ
ค่ะ และวันนี้นะคะเด็ดสุดๆเลยรายการของเรานะคะนำเทรนด์ทรงผมปี สองพันสิบสี่ มาอัปเดตให้ฟังก่อนใคร
น่า
ค่ะ แล้วก็จากการที่เราไปแอบส่องดูเทรนด์แฟชั่นนะคะ Week Spring ก็ Summer สองพันสิบสาม
อื้อหือ
แล้ว
จากไหนพี่โบ
จาก จากสี่รันเวย์ของ
โหที่ไหนบ้างเนี่ยที่ไหนบ้างที่ไหนบ้างรันเวย์นี้
โลกเลย ทั้งนิวยอร์ก ลอนดอน ปารีส แล้วก็มิลานอ่า
โอ้โห อินเตอร์ทั้งนั้นเลย
ใช่แล้วก็เรามาลองดูความฮิตของเทรนด์ทรงผมกันเลยดีกว่าไหม
ใช่ค่ะแล้วก็หวังว่าสาวๆเนี่ยคงจะติดอกติดใจทรงผมที่เอามาฝากกันในวันนี้แล้วก็ที่สำคัญคือทรงผมเนี่ยทำได้ง่ายๆ
ใช่
ใช่แล้วนอกนอกจากจะง่ายนะคะ
เลย
แล้วคุณผู้ชมเนี่ยสามารถนำเอาไปปรับใช้ได้อีกด้วย
ใช่แล้วค่ะ พี่อะพร้อมแล้ว แล้วก็น้องหนึ่ง แล้วก็น้องจี๊บอะพร้อมหรือยัง
จิ๊บอะพร้อมแล้วอยากรู้มากหนึ่งก็อยากรู้
ใช่
พี่โบอยากรู้ที่สุด
อ่
ใช่แล้วเพราะ
โอ
า
ว่าเนี่ยพี่อะผมสั้นๆไม่รู้จะทำทรงผมอะไรได้บ้าง
้ อ่า แล้วคุณผู้ชมนะคะพร้อมจะไปดูเราหรือยังถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยค่ะ
เพราะความสวย
รอคอยไม่ได้
รอคอยไม่ได้
ผู้หญิงดูได้ผู้ชายแอบ
ดูได้ผู้ชายแอบดู
She's with him, I'm still hurting. Try to pretend, but it's not working.
ช่วงผู้หญิงดูได้
I wanna be lonely.
สำหรับทรงผมแรกเลยนะคะสำหรับวันนี้ทรงผมชิลๆสบายๆลืมทรงผมที่ต้องยีต้องสางให้ผมฟูไปได้เลยซีซั่นนี้เน้นทรงผมปล่อยสบายๆเหมือนกับทำผมอยู่ที่บ้านไม่ว่าจะถักเปียแกละสองข้างหรือเป็นคลื่นลอนอ่อนๆก็โอเค
ส่วนการถักเปียหลากหลายสไตล์ ขอบอกว่ายังอินเทรนด์อยู่ค่ะ ไม่ว่าจะถักเปียเป็นมวย ถักแล้วเกล้าผม ถักกับผมยาวๆ หรือซ่อนเปียเล็กๆ ไว้ในเรือนผมก็ยังฮิตขึ้นมาอีกครั้ง สาวผมยาวคงปลื้มกันน่าดู
My hand is waiting for your touch, my lips.
เคล็ดลับที่สามค่ะ รวบผมหางม้า มัดผมง่ายๆเป็นหางม้าเป็นเทรนด์ง่ายๆ จะรวบสูง รวบต่ำ จะผมเรียบผมลอนก็ดูสวยเก๋ไก๋กันไปคนละแบบ
ทรงที่สี่ ผมด้านบนศีรษะหวีเรียบแปล้ในสไตล์ wet look ส่วนปลายผมปล่อยสบายไม่ต้องเรียบเนียบ ดูโฉบเฉี่ยวแบบแปลกตา
ผมดัดปัดข้างเก๋ไก๋ไม่ซ้ำใคร เปลี่ยนผมดัดแบบเบสิกให้มีกิมมิคน่าสนใจกับการหวีปัด แล้วดัดผมแค่ข้างเดียว ดูสวยเรโทรสุดๆไปเลย
ทรงที่หก เกล้าผมง่ายๆ จะมวยหรือจะถักเปียก็ช่วยได้ แต่กิมมิคเด็ดสุดอยู่ที่เครื่องประดับผมที่เติมลงไป หรือจะแซมดอกไม้เพิ่ม ผมเกล้าธรรมดาธรรมดาก็ดูมีเสน่ห์เพิ่มมากขึ้นเลยค่ะ
สำหรับเคล็ดลับสุดท้ายวันนี้ headband เส้นใหญ่ๆหนาๆ ที่ใส่แล้วคล้ายกับที่คาดผม ใส่ headband สีดำกับทรงผมรวบหางม้า แล้วก็ปล่อยแบบยาวๆสบายๆ ถึงจะดูเรียบๆ แต่สวยเนี้ยบแบบจับต้องได้ค่ะ
Right after she left and put petals on the ground. Her head on her shoulder, they walk down the hall. I'm left to wonder, will I ever fall in love? And where is he now? She's with him, I'm in the backseat. No, it's not right, but it hurts when they're laughing. I've never been where they are. I wanna be blown away. I wanna be swept off my feet. I wanna be the one who makes it hard for me to breathe. I wanna be lost in love. I wanna be a dream come true. Wanna be scared of how strong I feel for you. Just call me beautiful. Call me beautiful. Call me beautiful. Call me.
เป็นไงกันบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับเทรนด์ทรงผม สองพันสิบสี่ ในวันนี้
อืมแต่ละทรงนะทำง่ายมากๆแล้วที่สำคัญนะหนึ่งชอบทุกทรงเลย
โอ้โห
ทรงไหนบ้าง
เดี๋ยวก่อนพี่โบ อย่าเพิ่งถามทรงไหน นี่เลย
อะไร
ไม่ต้องคิดทรงผม ไม่ว่าจะไปงานปาร์ตี้ไปทำงานหรือจะไปเที่ยวชิลๆนะโอ้โห
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
ไม่ต้องมานั่งคิดแบบ โอ๊ย วันนี้จะทำผมทรงไหนดีไงล่ะ
แต่พี่ผมสั้นน่ะ
ผมสั้นก็ทำได
โอ้
้
อือฮะ
เจ๊เจ๊เนี่ยชอบทรงไหนกันบ้างไม่รู้แต่หนึ่งนี่ชอบทรงผมถักเปียบางทีก็แอบใฝ่ฝันว่าอยากจะเป็นพจมานกับเขาบ้าง
เอาฉลอมไปล่ะ
โอ้โห โอ้โห
เอาฉลอมไหมแล้วก็
ก็ดีนะ
เดินหิ้วเข้าบ้านใช่ไหม
จะได้เป็นพจมานเออ
มีชายกลางด้วยก็ดีนะเออ
แถวแถวนี้คงมี
โอ้โหนั่นไง
เก๋ๆแถวนี้ไม่เอา
ใช่ เอาเหรอ
แถวนี้ไม่เอา
งั้นจิ๊บชอบทรงนี้เลยพี่โบ
ทรงไหน
มัดหางม้าเรียบๆเก๋ๆดูเฉียวๆฉบเฉียวฉบเฉียว
แล้วก็ทาปากแดงนิดนึงเนาะโห
ทาปากแดงช่วงนี้ผมดำไงผมดำปากแดงเป็นไงล่ะ
ใช่ ส่วนพี่นะผมสั้นๆอย่างเงี้ยดูสวยเรียบ
อืม
แล้วแล้วก็มีกิฟนิดหน่อยก็น่ารัก
โหแต่กิ๊บอย่างนี้ยังไม่ผ่านพี่โบต้องแบบเป็นดอกไม้แบบเก๋ๆอ่ะ
อันนี้มันจำเป็นจริงๆดูแบบดูชุดพี่สิมันดูดีเออ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ใช่แล้ว
ใช
แล้วคุณผู้ชมนะคะสามารถนำเทรนด์ทรงผมวันนี้นะคะไปปรับใช้กันได้เลยนะคะ
่ ใช่แล้วก็คุณผู้ชมเนี่ย อัปเดตข้อมูลกันมาหน่อยดีกว่าว่าเฮ้ยทรงเนี้ยทำแล้วเข้ากับเขามากเลยจะได้แบบคราวหน้าได้มีแบบเคล็ดลับดีๆมาฝากกัน
ใช่แล้วค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ใช่แล้วก็ที่สำคัญเลยขอขอบคุณข้อมูลดีๆแล้วก็เทรนเก๋ๆวันนี้กับเว็บกระปุก ดอท คอม ด้วยค่ะ
อ่า ใช่แล้วค่ะวันนี้นะคะเราไปพักเบรกโฆษณากันสักครู่
ค่ะแล้วก็ช่วงหน้านะคะมีสาระดีๆอีกเพียบค่ะสำหรับคุณผู้ชายและก็คุณผู้หญิง
ใช่แล้วค่ะเพราะความสวย
ใช่ค่ะ รอคอยไม่ได้ผู้หญิงดูได้ผู้ชายแอบดู
ผู้หญิงดูได้ผู้ชายแอบดู
Call me beautiful, call me B E A U T I F U L, beautiful. Call me beautiful, call me beautiful.
ปรากฏการณ์ใหม่ พร้อมแล้ว ซี ที เอช Broadband ที วี พร้อมแชร์พรีเมียร์ลีกสดๆ ตลอดฤดูกาล ครบทุกความบันเทิงสำหรับทุกคนในครอบครัว ด้วยช่องคุณภาพระดับโลกกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ช่อง และช่อง เอช ดี มากถึง สามสิบเอ็ด ช่อง พร้อมแชร์มิติใหม่แห่งการรับชม ด้วยเทคโนโลยีที่เหนือกว่า เพื่อที่สุดแห่งประสบการณ์ความบันเทิง
C T H, we share.
มีด้วยเหรอ ก็ดีนะ
ก็ดีค่ะ
ดีครับอยากดูมากเลยครับหนังที่ตัวเองอยากดู
ดีค่ะ
ดีครับ
ก็ดีนะคะ
ดีครับ ดีครับ ดีครับดี ดีครับผมว่าดีนะครับ ลีครับลีครับ
เย้ ได้ดูหนังแล้ว
มากครับ
นะฉันดีใจเลยนะเออเอาเก็บเบี้ยอะไรเดือนอะไรเดือน
ดีครับ ดีมากเลยครับ
กินข้าวต้มปลากับมะม่วงมัน
เฮ้ยใครปิดไฟใครปิดไฟวะ ไม่หา เย้ ได้ดูด้วยครับ อายามาดูได้ดูแล้ว
ชักแม่น้ำทั้งสี่ห้าสายปิงวังยมนาคหรือแม่น้ำนายมาอธิบายให้ตายอย่างไรเธอก็ไม่เข้าใจ
ไปไหมครับ ไปไหมครับ ไปเที่ยวกับผมครับคุณผู้ชมกับรายการ เก้าเก้าเก้า รายการที่จะพาคุณผู้ชมนะครับสะพายเป้ออกท่องเที่ยวทั่วภาคใต้ พบกับรูปแบบเต็มเร็วๆนี้ครับผม
พี่โบ
ว่าไงจ๊ะ
พี่โบว่าผู้หญิงเราเนี่ยซ่อนความรู้สึกเก่งปะ
พี่ว่าก็เป็นบางคนนะแต่สำหรับพี่แล้วอ่ะก็พอสมควรสำหรับการเก็บความรู้สึกเล็กๆน้อยๆจร
อืม โอ้โหจริงเหรอพี่โบแต่โหขึ้นชื่อว่าเป็นผู้หญิงเนาะอันนี้ใส่แบบเอาแต่ใจจุกจิกเข้าใจยากแล้วที่สำคัญเลยปากกับใจไม่ตรงกัน
ิง
โอ
ใช้่
ไอ้นิสัยปากกับใจไม่ตรงกันนะเขาบอกว่าเป็นพฤติกรรมยอดฮิตของคุณผู้หญิงเลยอืม
ใช่แล้วก็หลายๆครั้งนะบอกว่าไม่พอใจแล้วก็จะบอกว่าไม่เป็นไรอยู่เสมอเป็นพฤติกรรมที่แบบว่า
ชอบปฏิเสธอืม อืม
บอกได้ชัดว่าเออฉันไม่โกรธฉันไม่เคืองอะไรอย่างนี้
อื มแล้วคุณผู้ชายจะรู้ได้ไงล่ะว่าเฮ้ยตอนเนี้ยกำลังโกรธนะตอนนี้ไม่ได้โกรธแล้วยิ่งตอนไม่โกรธแล้วยิ่งไปถามนะโหยรับรองได้เลย
ถามยังไม่เท่าไหร่นะแต่ถ้าเกิดไม่ถามเลยไม่สนใจเอาเห็นที่เงียบๆไงก็ไม่ถามรับรองเลยว่าคุณผู้ชายนะกำลังงานเข้าอืม
วันนี้นะพี่ก็มี การถอดรหัสสำหรับ สาวๆที่กำลังโกรธ
อ่า
อื
อยู่อ่า
อ่าเป็นพฤติกรรมที่เกี่ยวกับว่าผู้หญิงใช้ใช้ซ่อนความรู้สึกใช่ไหมพี่โบ
ม
ใช่แล้ว
อ่า
โอ้ โหแล้วคุณผู้ชายกำลังตั้งหน้าตั้งตารอเลยว่า
เพราะ
วันเนี้ย keyword เนี้ยเคยได้ยินมาบ้างหรือเปล่า
อ่างั้นเราไปอืม
แต่พี่ แต่พี่ว่านะก็อาจจะเคยได้ยินมาบ้าง
อ่าใช่แล้วค่ะงั้นเราไปชมกันเลยไหมคะเพราะความสวย
ใช่ รอคอยไม่ได้ผู้หญิงดูได้ผู้ชายแอบ
ผู้หญิงดูได้ผู้ชายแอบดู
As he turns to her and smiles.
ช่วง ผู้ชายแอบดู
Everywhere I look, people hear their names. When am I gonna get my chance at
นี่นะพฤติกรรมแรกเลยของคุณผู้หญิง
อะไรเหรอ
ชอบพูดว่าฉันไม่ได้โกรธคุณหรอก
โอ้ ยยอดฮิตยอดฮิตยอดฮิตเลยอันนี้
รู้ไหมว่าไอ้คำพูดนี้แหละที่แบบประมาณว่าฉันไม่ได้โกรธคุณหรอกจริงๆอ่ะในใจของคุณผู้หญิงเนี่ยร้อนรุ่มประมาณฉันโกรธฉันโกรธแกอยู่นะแกต้องคุยกับฉันนะ
นั่นไง
แล้วก็แบบกัดฟันนิดนึงแบบไม่โกรธไม่โกรธอะไรอย่างงี้
ไม่ได้โกรธเลยอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
แล้วรู้ไหมคุณผู้ชายทำไงคุณผู้ชายก็จะนิ่งๆเงียบๆไม่โกรธหรอก็ไม่โกรธสิถ้าคุณผู้ชายไม่งอนะรับรองไปเลยว่างานเข้าอื
ทำไง
นั่นไง
มใช่แล้วแล้วพฤติกรรมที่สองล่ะพฤติกรรมที่สองคืออะไร
อย่างที่สองอะไรเหรอ
สองคะ คุณทำได้ดีมากอะฮะ
อ่ายังไงบ้าง
คือแบบว่า
ทำยังไงทำได้ดีมาก
อันนี้ ทำดีไง
บรรดาแฟนๆอะไรอย่างเงี้ยขอช่วยขอขอช่วยนิดขอช่วยหน่อยอะไรอย่างเงี้ยให้ไปซื้อของหรือว่า
อืม
กับข้องกับข้าวอะไรอย่างเงี้ยอ่า
อ่าแต่บังเอิญว่าคุณผู้
ไม่พอใจ
คุณผู้ชายเนี่ยทำไม่ดีใช่ไหมแต่ด้วยความที่คุณผู้หญิงของเราเนี่ยอยากรักษาน้ำใจ
ใช่ ใช่
ใช
แฟนก็จะ
ก็ต้องยิ้มนิดนึงยิ้มแบบว่าให้กำให้กำลังใจเขาบอกว่าเขาอะทำดีแล้ว
่ นะยี่แบบเจือนๆหน่อย
คุณทำดีแล้วเนอะ
ใช่คุณทำดีแล้วนะ
อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ทำดีเลยเหรอ
อะไรอย่างงี้ยิ้มไปด้วย
อ๋อ
ใช่ รู้ไหมว่าทำไมคุณผู้ชายเออทำไมคุณผู้หญิงถึงพูดอย่างนั้นเพราะคุณผู้หญิงเนี่ยอยากจะรักษาน้ำใจคุณผู้ชายไงเพราะรักไง
ทำไมคะน้องหนึ่ง ใช่แล้วเป็นการถนอมน้ำใจซึ่งกันและกัน
อ๋อถนอมน้ำใจได้เอาไปใช้บ้างนะประโยคเนี้ย
ไม่เป็นไรอย่างนี้
ไม่เป็นไรเลย
อย่างนี้ ทำน้ำไม่เป็นไรค่ะ
ใช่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 
ที่สุดแล้
อ่า
ว ใช่เพราะฉะนั้นคุณผู้ชายพึงฟังไว้นะคะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่คุณผู้หญิงพูดคำว่าคุณทำได้ดีมาก
แสดงว่า
คุณต้องทำดีขึ้นอีกค่ะ
หรือไม่ก็ที่ทำมา
ถูกต้องแล้ว
ทำดีต่อไปอ่าส่วนข้อที่สามค่ะข้อที่
อ่าใช่ ข้อที่สาม
ข้อสามอะไรจ๊ะ
สาม
โหยไม่ได้โกรธนะไม่ได้โกรธเลยจริงๆ
จริงเห
ไหนไหน
ยังไงล่ะ
รอ
ไหนทำยังไงนะ
ก็ไม่ได้โกรธหรอก
พี่ว่าอาการอย่างนี้นะมันโกรธนะแบบคอนคอนนิดนึง
ไม่ก็แบบว่าบอกความจริงมาเหอะอะไรอย่างนี้แต่จริงๆอ่ะคือแบบก็รู้อยู่แล้วก็แค่อยากฟังว่ามันเป็นอย่างที่เราคิดหรือเปล่าแค่นั้นเอง
เออ อืม รู้ไหมพฤติกรรมที่บอกว่าฉันไม่ได้โกรธฉันไม่ได้โกรธหรอกจริงๆนะก็คือต้องการให้ผู้ชายนะเล่าความจริงมานั่นแหละแต่ว่าเรื่องที่กูจะโกรธนะอีกเรื่องนึงแต่ว่ากูบอกว่ากูไม่โกรธนะ
ใช่ อืม ใช่แต่พอเล่ามาความจริงแล้วอ่ะฉันรับไม่ได้อ่ะเคยเป็นไหมอย่างนี้เคยเป็นไหม
อืม ใช่แล้ว
เสียความรู้สึกนิดนึงอะไรอย่างนี้
ใช่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณผู้ชมเออคุณผู้ชมนะคะหรือคุณผู้ชายท่านไหนได้ยิน่คุณแฟนพูดว่าฉันไม่ได้โกรธหรอกคุณก็เตรียมอะไรกันหัวไว้นะคะเวลาเล่าความจริงให้ฟัง
ใช นะ แต่แบบบางทีแบบ
อ้าวแล้วแล้วตรงตรงนี้เขาก็ตีได้นะตีได้
เฮ้ยมีแบบบางครั้ง
ผู้หญิงโหดไงผู้หญิงถึกอะไรอย่างงี้
แบบพยายามที่จะแบบพูดแบบคำสวยๆเพราะๆอะไรอย่างนี้
อ่า
เป็นการหว่านล้อมไง
แต่ก็แบบว่า
อืม
ขอแบบเนียนๆหน่อยนะนิดนึง
เขาเรียกว่านี่ตบหัวแล้วลูบหลัง
อ๋อได้อะไรอย่างนั้นเนาะ
อะไรประมาณนั้นนะคะ ข้อที่สี่เลย
อะไรจ๊ะ
คุณผู้หญิงเนี่ยชอบพูดว่าฉันไม่ได้หึงคุณนะ พี่โบกับพี่จิ๊บเคยเจอไหมแบบประมาณว่าเรามีแฟนเนี่ยแฟนเราก็จะแบบประมาณว่า
โหยเห็น
ว่า
มีสาวๆเดินผ่าน
สาวๆเดินผ่านอะไรอย่างนี้
มองอุ้ยน่ารักจังเลย
เยอะพี่อ่ะเวลาไปเดินตะลงตลาดหรือว่าในห้างอะพี่เห็นนะเต็มไปหมด
นั่นไง
น่ารักจังเลยคุณผู้ชายพึงระวังไว้นะคะอย่าไปเที่ยวชมผู้หญิงคนอื่นเนี่ยให้คุณแฟนพูด ต่อหน้าเลยนะเพราะว่า
น้อยใจไง
แต่ส่วนมากแล้วอ่ะผู้ชายจะชอบทำอย่างนั้น
มา อืม ใช่แต่ว่าคุณผู้หญิงเราด้วยความรักษาฟอร์มไงก็จะบอกว่า
มากมาก นี่เธอดูสิสวยมากเลยนะน่ารักสูงยาวเขาดีอะไรอย่างนี้
แต่คุณผู้หญิงก็บอกว่าดูไปสิฉันไม่ได้หึงนะแต่จริงๆนะในใจนะ
แต่ในใจอ่ะ
ฉันหึงนะก็คือดูได้ค่ะแต่ว่าดูเป็นพอเป็นพิธีเท่านั้นอย่าดูเย่อะเกินพอหอมปากหอมคอก็นิดหน่อยนะคะถ้าเยอะไปเนี่ยเตรียมอะไรไว้ครอบครัวก็ดีนะคะพอกลับถึงบ้านเนี่ยคุณอาจจะหัวแตกได้
ใช แต่แต่พี่ว่าก็ ทั้งตัวทั้งขาทั้งอะไรก็ต้องเตรียมไว้ดีๆแหละเพราะว่าสมัยนี้ผู้หญิงเรานะก็แบบว่าสูสีกับ
กำ
เพราะว่าเท่าเทียมกันไง
ผู้ชาย ใช
ใช่แล้ว
ใ
่
ค่ะแล้วข้อสุดท้ายล่ะ
ช่ ข้อสุดท้ายอะไรล่ะพี่โบ
เออคุณไม่เคยนึกคิดถึงแฟนเก่าเลย
อุ้ยอันนี้แบบเจ็บจี๊ดเจ็บจี๊ดอ่ะ
พี่ว่าไม่มีคนไหนเลยที่แบบว่าไม่เคยคิดถึง
อื
เออใช่ไหมแล้วแบบน้องหนึ่งน้องจิ๊บไม่เคยคิดถึงไหมณ
ม
อืมแต่ว่าเพื่อที่เราต้องบอกคุณแฟนเราไงว่าฉันไม่เคยคิดถึงแฟนเก่าเลยนะเพื่อรักษาน้ำใจไงไม่อยากให้เขาคิดมากไง
ปัจจุบันนี้ ก็ใช่แต่คือในใจลึกๆแล้วอ่ะ
อืม
มันก็มี
เป็นอย่างนี้ทุกคนเออ้
โอ
คิดถึงนั่นแหละแต่ว่าเรื่องของอดีตเราก็ต้องเก็บไว้เป็นอดีตเนาะ
ย ใช
ใช่
พี่โบเนาะอืม่ใช่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณผู้ผู้ชายคนไหนเนี่ยได้ยินคุณผู้หญิงพูดว่าฉันไม่เคยนึกถึงแฟนเก่าคุณก็ทำใจไว้ว่าบางทีเขาอาจจะนึกถึงแฟนเก่านั่นแหละแต่ว่าให้คุณอยู่กับปัจจุบันดีที่สุดเลยใช่แล้วใช่แล้วทีนี้เรามาสรุปห้าข้อที่เราพูดไปเมื่อกี้กันข้อแรกอะไรคะพี่โบ
ใช ใช่ ถูกต้องแล้วค่ะ
ข้อแรกคือโอ๊ยฉันไม่ได้โกรธคุณหรอกอ่
ข้อแรกนะ
อ่า
า
ข้อที่สองข้อที่สอง
คุณทำได้ดีม
ว้า
โอ้ย
าก
แล้วข้อที่สามล่ะ
บอกฉันมาตรงๆเธอ
อ่า ข้อที่สี่นะคะฉันไม่ได้หึงคุณเลย
อะไรจ๊ะ
อ่ะแล้วข้อสุดท้ายล่ะ
แล้วก็ ไม่เคยคิดถึงแฟนเก่าเลย
อ่
โอ้ย
ดูเสียงเศร้า
า
เศร้า
สิ
เยี่ยมเลยเพราะฉะนั้นนะคะห้าข้อที่เรานำมาฝากคุณผู้ชม่นั้นนะคะคุณผู้ชายเนี่ยรับรู้ไว้เลยนะคะว่าถ้าเกิดได้ยินคุณผู้หญิงพูดห้าข้อนี้เมื่อไหร่ให้คุณเตรียมรับมือไว้อย่างดีเลยเพราะว่าคุณผู้หญิงนั้นกำลังโกหกเราอยู่
เลยอะ ใช ง้อสักนิด
ใช
ก็แบบถ้ามีแบ่บถ้าโกรธก็ง้อสักหน่อยนะอะไรอย่างนี้แบบ
อืม
อย่าแบบ
สถานการณ์อาจจะดีขึ้นก็ได
อย่าข้ามวันหรือว่าข้ามคืนไปให้จบกันในวันนั้นจะ
้
ใช่
ใช่
ดีกว่า
แล้วค่ะก็สำหรับสาระที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมกันในวันนี้นะคะคิดว่าคุณผู้ชายนะคะฟังแล้วเนี่ยสามารถทำเอาไปปรับใช้ตัวเองแล้ว
แล้ว
หรือว่าเป็นง้อสาว
สามารถ ใช่แล้วก็เข้าใจแฟนตัวเองมากขึ้นด้วย
ใช่
ๆใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม ใช่แล้วแล้วก็นะคะถ้าคุณผู้ชายคนไหนเนี่ยมีปัญหาอยากจะปรึกษาเรานะคะหรือว่าอยากจะรู้เรื่องไหนเป็นพิเศษนะคะก็ส่งข้อความมาหรือว่าทักแชท Facebook มาอะไรก็ได้นะคะ
ชื่อรายการเราได้เลย
ใช่แล้ว
ใช่เลย
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ที่สำคัญคือขอต้องขอขอบคุณข้อมูล
อ่า
ที่
จากไหนนะ
จากไหน
จากไหนเอ่ย
จากเว็บไซต์กระปุก
ใช่แล้ว
.com ใช
ว้า
ค่ะ
วเยี่ยมมาก
่
เว็บไซต์
เลย
เรียกว่าเว็บไซต์นี้นะคะจะนำสาระดีๆก็คือเว็บไซต์เนี่ยค่ะจะเรียบเรียบเรียงเนื้อหาที่ที่เรานำมาเล่าให้ฟังเนี่ยได้อย่างดีมากๆ
อือฮึ
ใช่ค่ะมี
เลย
ค่ะ
สาระน่ารู้มากมายเลยทีเดียวสำหรับเว็บไซต์กระปุก .com
อืม ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
และสำหรับวันนี้นะคะ
เสื้อผ้า
จากห้างโรบินสันค่
อ่า อ่า
อ่
ะ
สาขาไหนคะสาขาไหน
า
สาขาหาดใหญ่ของเรานี่เอง
หาดใหญ่
ใช่แล้วค่ะแล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะคะต้องขอบคุณสถานที่ถ่ายทำ
ใช่ค่ะแล้ว สถานที่
ที่ไหนคะ
สวยๆสตูดิโอชั้นสามหาดใหญ่เคเบิลเก้าสามของเราค่ะ
อ่าใช่
ค่ะ
ค่ะแล้วก็สำหรับวันนี้พวกเราสามคนต้องขอตัวลากันไปก่อนเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนลาไปเราต้องขอบคุณทีมงานที่น่ารักของเรานะคะ
เอายังไม่กลับอีกเหรอ อ๋อ ลืม
ที่ที่สำคัญคุณผู้ชมทางบ้าน
อ่า
อ่าอ่า
ที่
ใช่
ใช่ใช่
ติดตามเราอยู่
แล้ว
ใช่ใช่ใช่
เสมอแล้วก็บรรดาแฟนคลับของเรา
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมนะคะมีอะไรติชมนะคะ
ค่ะ
สามารถโทรมาที่รายการของเราได้นะคะ หรือว่าติดตามทางแฟนเพจของเราได้เลยนะคะ
ได้ที่นี่
ด้านล่างเล
นี่เล
ขึ้นมาเลย
ย
ยค่ะ แล้ววันนี้นะคะ พวกเราสามคนต้องขอตัว
ลาไปก่อนแล้ว
ลาไปก่อน
ไม่ใช่สิ
ยังไม่อยากลาเลยอ่ะ
เราต้องแบบเตรียมตัวไปหาแบบเคล็ดลับดีๆเคล็ดลับเก๋ๆมาฝากใช่
อ่า ไม่ใช่หรอก คิดว่าเอาเคล็ดลับเมื่อกี้นะ ไปจัดการคุณแฟนแน่เลยเนี่ย
มัน
สองคนนี้
แต่พี่อ่ะไม่ไม่ต้องทำอย่างนั้นหรอกอะไรอย่างงี้
พี่โบเราสองคนอะไม่ทำแต่คนข้างๆอะไม่แน่เนาะ
เออก็ว่าอยู่
ไม่ใช่มันเป็นการเอาเคล็ดลับในรายการเราไปปรับใช้ดูว่ามันสามารถใช้ได้จริงหรือเปล่า
อ่า ใช่
ถ้าปรับใช้ได้แล้วอะมาบอกพี่บ้าง
อ่าเล่าสู่กันฟังใช่ไหม
ใช่
นะ
เมาส์มอยนิดนึง
ใช่แล้วค่ะวันนี้พวกเราสามสาวนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ คราวหน้าจะมีสาระอะไรดีๆมาฝากคุณผู้ชมนั้นต้องคอยติดตามชมค่ะ
ค่ะ
เพราะความสวย
รอคอยไม่ได้ผู้หญิงดูได้ผู้ชายแอบดู
Wanna be scared of how strong I feel for you. Just call me beautiful, call me beautiful, call me beautiful, call me B E A U T F U. My heart is waiting for your love, my hand is waiting for your touch, my lips just wanna be kissed by you. I wanna be blown away, I wanna be swept off my feet. I wanna be the one who makes it hard for me to breathe. I wanna be lost in love. I wanna be a dream come true. Wanna be scared of how strong I feel for you. Just call me beautiful. Call me beautiful. Call me beautiful. Call me B E A U T F U. Beautiful. Call me beautiful. Call me beautiful. Call me B E A U T F U.